เทวรูปกินคน รูปปั้นผีอาถรรพ์ที่ชอบกินคนเป็นอาหารเทวรูปกินคนจะมาจัดส่งภายใน10
อู้
นาทีข้างหน้างานเราลองไปดูเลยดีกว่า
ไอแน่สองรุมหนึ่ง
โอ้โหตายแน่นอน จะตัวใหญ่กว่าพระนอนกินเณรเปล่า และจะศักดิ์สิทธิ์กว่าเปล่า
ต้องศักดิ์สิทธิ์กว่าอยู่แหละ
คราวนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์นะเทวรูปกินคนเลย เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยมาเจอเว็บไซต์หนุ่นเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อเทวรูปกินคนได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเทวรูปกินคนที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อเทวรูปกินคนจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web แล้วเว้ย และเราอยู่กับเรื่องสยองเร้นลับเว้ยเตย
อุ้ยเล่นลับเลยเหรอวะ
งั้นเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกัน เรื่องลึกลับที่แอบซ่อนความสยองเว้ย
โอ้ยซ่อนความสยองเลยเหรอวะ
เฮ้ย ลองไปดูปะล่ะว่ามีเรื่องลึกลับอันไหนบ้างอ่ะ
เออ
อันแรกเนี่ยเตยมึงดู รู้จักปะผีม้าบ้อง
เฮ้ยหมาบ้องเหรอวะ
ที่ตัวเป็นคนเนี่ย ข้างส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นม้า
อุ้ยก็หลอนเลยดิวะ
หลอนมาก อันที่สองเนี่ย เทวรูปกินคนด้วยเตย
โอ้ยอันเนี้ยน่ากลัวจัดเลยตาแดงด้วย
เฮ้ยตาแดงด้วยเฮ้ยเหมือนพระนอนกินเณรปะวะ
เออเออ
อันที่สามเนี่ย ปอบหมาดำ
เฮ้ยปอบหมาดำปอบเป็นหมาเหรอวะ
เฮ้ย หมาเป็นปอบได้ด้วยเหรอ
ก็น่าดิ
อันที่สี่เจ้าวังโนลาเฮ้ย
เฮ้ยจระเข้เหรอ
นี่มันจระเข้กินคน
อุ้ยแล้วพาขี่จระเข้ด้วย
นี่มึงดู อันที่ห้าเนี่ย พิภพมัจจุราช
เฮ้ยพี่ภพมัจจุราชอย่าบอกนะว่ายมบาลอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยใช่ ซื้อนรกเลยเหรอวะ
เออกูว่าใช่แน่เลย
อันสุดท้ายเนี่ยกระหังตะก่ำเว้ย
อุ้ยกระหังตะกำอันนี้ก็น่าสนใจนะ
เฮ้ย น่าสนใจอยู่กระหังเนี่ย แล้วมึงสนใจเรื่องลี้ลับปะไหน
เอาเทวรูปกินคนไหม
ฮะ เทวรูปกินคนเนี่ยนะ
เออซื้อมาให้กินมึงไปเลย
ฮะ งั้นก็เอาอันนี้แล้วกัน เทวรูปกินคน รูปปั้นผีอาถรรพ์ที่ชอบกินคนเป็นอาหาร
หูกินคนเป็นอาหารด้วยอย่างก็ให้มันกินมึงเลย
ฮะไอ้มันกินกูกูก็ตายอะดิ
เออซื้อเลยซื้อเลย
ฮะงั้นก็ซื้อเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ตอบไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อเทวรูปกินคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web ได้ตอบกลับมาว่า เทวรูปกินคนจะมาจัดส่งภายใน10 นาทีข้างหน้างานเราลองไปดูเลยดีกว่า
ไอแน่สองรุมหนึ่ง
โอ้โหตายแน่นอน
เฮ้ยน็อตมันมาส่งยังวะตอนเนี้ย
ฮะ เทวรูปกินคนอะนะ
เออ
เฮ้ยเตย มึงว่าเทวรูปกินคนกับพระนอนกินเณรเนี่ย อันไหนจะตัวใหญ่กว่ากันวะ
กูจะไปรู้เหรอ
เอาก็น่ากลัวไง เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ย อีเมลบอกเทวรูปกินคนอยู่ข้างล่างด้วย
ก็ไปดิเร็วๆ
ไหนลองไปดูดิโอ้ย ดูดิว่ามันจะตัวใหญ่กว่าพระนอนกินเณรเปล่า และจะศักดิ์สิทธิ์กว่าเปล่า
ต้องศักดิ์สิทธิ์กว่าอยู่แหละ
คราวนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์นะเทวรูปกินคนเลยเอาเฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีสายสิญจน์ด้วยว่ะ
เทวรูปกินคนในเตย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไอ้น็อต
เฮ้ยแต่มองไม่ค่อยชัดเลยนะ
เออเหมือนโดนพยันปิดหน้าว่ะ
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเทียนว่ะเฮ้ยเทียนเป็นรูปเทวรูปกินคนปะวะ
เฮ้ย หรือว่าเดี๋ยวกูไปเอาของมาถวายก่อนดีกว่าวะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เออไปเอาผลไม้มาหูย ดูดิท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเทวรูปมันเมื่อยเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเทวรูปเขี้ยวมันเบี้ยวไว้น็อต
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเตย
เฮ้ยมึงเอากล้วยถวายเหร่อ
นี กูเอากล้วยมาถวาย
เออโอ้ย
เอ้ยขอถวายก่อนเฮ้ยเตย
เออ
เอ้าและเฮ้ยแต่เขาบอกว่าตำนานเทวรูปกินคนเนี่ยถ้าแปะยันเต็มตัวอย่างเงี้ยเทวรูปกินคนจะมองไม่เห็นเรา
ใช่เหรออย่างก็ต้องดึงออกดิมองไม่เห็นเราอะ
เอองั้นต้องเดี๋ยวดึงออกเดี๋ยวดึงออกหน่อยแล้วกัน
เออดึงออกเลยดึงออกเลย
เอาไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเทวรูปทำไมหน้ามันอย่างนี้ไว้น็อต
งั้นเดี๋ยวกูขอพรเลยแล้วกันเตย
เออ
อุ้ยกล้วยเขาชอบกินวอนเลยมันบอกว่ากินคนนะ
เอาไม่เป็นไรกินกล้วยนั่นแหละเออ
เฮ้ยเอา กล้วยไปก่อนแล้วกัน อุ้ยขอให้ยอดวิวปังๆเอาสัก 4-5 แสนเลยคนกดไลค์ 5,000 ได้ไหมสาธุเฮงเฮงเปี้ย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 ง
เออ เออเปียงเปียงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียเนี่ย กูเป็นรูปปั้นกินคน ไม่ได้กินมังสวิรัติ
เฮ้ย
จะขอกี่แสน ไม่แดก
เฮ้ยไอ้น้องปลากล้วยใส่มึงเลยอะ
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงเห็นอะไรป่ะ
เออเหมือนขยับเหมือนพูดได้ด้วย
เฮ้ยขยับได้ไงวะ
ก็ได้ดิวะไอ้น็อต
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลองมาขอพรมั้งไอ้เตย
เออลองมั่งดิ
เดี๋ยวมึงลองขอมั้งดิ
ลองดิ
ดูดิขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ยเตย
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ ขออะไรดีวะไอ้น็อต
ขอให้ยอดวิวไงหรือขอเงินทองเลย
เออขอยอดวิวดีๆ มีคนดูเยอะๆสาธุอ๋อกล้วยเฮ้ยไม่หลับสักทีวะ
ไอ้ที่อีกคนกูมาจากเขมรต้องการกินคนเนื้อสดๆอ้วนนั่น
เฮ้ยกินคนไหวน็อต
อุ้ย
ไอ้น็อตมันจะกินมึงอะ
กูไม่แดก
อุ้ยเตย
ไอ้น็อตเทวรูปมันมีอาการต้องจัดการมัน
เฮ้ยเตย
เห็นไหม มันหมดอาการแล้ว แสดงว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง มันไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยยกมันไปทิ้ง ไปเลย
โอเคเตย
โอ้ย มันลบหลู่กู มันกล้าถีบกูล้มเขี้ยวหัก ยันหายไปหมดเลยแต่ดีกูจะได้มองเห็นมัน มันลบหลู่กูกูมาจากเขมรกูต้องกินเนื้อคนเท่านั้นไม่กินกล้วยเขียวสุกก็ไม่สุกมันลบหลู่กู มันจะได้รู้ว่าของเขมรมันแรงขนาดไหน ลบหลู่กูเดี๋ยวอีอ้วนอีผอมจะโดนกูแดกให้หมดเลย ของเขมรกูมาจากเขมร
เฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้น็อตตื่น
ฮะ
น็อตลงไปดูไอ้เทวรูปดิ
เทวรูปเหรอ
เออเสียงอะไรเมื่อกี้โคตรดังอ่ะ
บังบ้าเปล่ากูง่วงเสียงอะไรมึงถีบมันขนาดนั้น
อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย มันมายืนตรงนี้ได้ไงวะ
กูหิว
เฮ้ย หิวอะไรวะ
ขอกัดหน่อย
เฮ้ยของกัดอะไรอะออกไปนะ
ไม่ใช่มึงกูถึงอีอ้วนที่มันนอนอยู่
ฮะไอ้อ้วน หมายถึงไอ้น็อตอะนะ
มัน
เฮ้ย
แม่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ขอแย่
อย่าอย่าขึ้นมา
แย่
อย่า อย่า อย่า
ไอ้เตยมึงขึ้นมายังเอาเฮ้ย ไอ้เตยมันยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอวะเฮ้ยอย่าบอกนะมันโดนเทวรูปกินคนกินไปแล้วไอ้เตยไอ้เตยเอาเฮ้ย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ ไอ้ด้านขวาเทวรูปกินคนและไอ้ตัวด้านซ้ายนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เทวรูปเผือก
จะกินมึงตัวมึงหายากสีขาวตัวดำ
เอ้า เทวรูปเผือกเฮ้ยสีขาวพันหายากเหรอวะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เทวรูปกินคนสู้กับเทวรูปกินคน โอ้ เอาเฮ้ยเอาไงต่อแล้วเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า เทวรูปเผือก ทำไมหน้ามันเหมือนเตยเลยวะเทวรูปเผือกเนี่ย เฮ้ย เอาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งกาย พวกกูมาแล้วติดยัน
พวกกูเทวรูปกินคน
มึงแดกมากมันเป็นตัวสีเขียว ไม่ยอม
กูก็ไม่ยอม
ตั้งกาย
กูไม่เป็นอะไร พวกกูไม่เป็นอะไรแม่ พวกกู มาเราต้องรวมพลังกันแล้ว รวมพลังกัน
นี่โอ้ยเราไม่ไหวแล้วกลับบ้านเราดีกว่า ไปกินแล้ว